สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัลยาสงครามภักดีนะคะ เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านเมืองเก่าหมู่ที่หนึ่งตำบลโคราช อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะคะที่จะปฏิบัติหน้าที่ เอ่อ ในตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านนะคะ เอ่อ ดำรงตำแหน่งมาก็เจ็ดปีสามเดือนกับอีกห้าวันนะคะ อยากขอบคุณชาวบ้านเมืองเก่านะคะ ที่ให้การสนับสนุนในกิจกรรมต่างๆ เอ่อ ด้วยดีเสมอมานะคะ และถ้าผู้ใหญ่บ้านมีอะไรที่ไม่ชอบใจหรือไม่ถูกต้องหรือยังไงก็กราบขออภัยด้วยนะคะ ถึงแม้จะหมดวาระไปแล้ว ถ้าลูกบ้านมีสิ่งไหนที่จะให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ถ้าช่วยช่วยเหลือได้นะคะ ก็ยินดีนะคะ ขอให้แจ้ง เอ่อ ในกิจกรรมในหมู่บ้านต่างๆ เอ่อ ในเรื่องวัดเรื่องสตรีเรื่องต่างๆเนี่ยค่ะ ก็ยัง ก็ยังทำงานอยู่นะคะ โดยส่วนรวมของทางอำเภอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม เอ่อ จิตอาสาอะไรต่างๆ ก็ยินดีร่วมค่ะ ทุกกิจกรรมนะคะ ก็วันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เคยร่วมกิจกรรมร่วมกันมานะคะ สวัสดีค่ะ